กลับมาเจอกันใน Toilet Tower Defense นะครับ ได้เวลามาทดสอบ unit ใหม่อีกหนึ่ง unit นะฮะ คือจริงๆ อัปเดตมา สาม unit แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง เพราะว่าเป็น Legendary นะครับเจ้าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นร่างอัปเกรดของเจ้า Mace Camera ติด Jetpack นะครับ Mace Camera ราคาวางตัวเดิมที่บินไม่ได้นะครับ สองร้อย ตัวใหม่ สามร้อย นะฮะ ตัวใหม่นั้นเป็น Exclusive เหมือนกัน damage สามพัน ไป สี่หมื่น เหมือนจะน้อยกว่า ระยะ ยี่สิบ ไป สี่สิบห้า กว้างกว่าครับ cooldown ห้า วิไป สอง วิเท่ากัน ดี พี เอส หกร้อย ไป สองหมื่น ลองเทียบ damage กันดูนะฮะ ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ ตัวเก่า damage เริ่มต้น สามพัน เท่ากัน แต่ว่าสูงสุดต่างกัน หมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้ ห้าหมื่น อันนี้ สี่หมื่น ระยะต่างกันเยอะครับ อันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง อันนี้สูงสุด สี่สิบห้า cooldown เท่ากัน ดี พี เอส ต่างกัน ห้าพัน นะครับ อืม ตัวเดิมคนซื้อไป สองแสนเก้าหมื่น ตัวใหม่คนซื้อไป สองหมื่นสี่พัน นะฮะ อ่ะ มาลองใช้ดู Nightmare มา และเหมือนเช่นเคย เลเซอร์ carry ไปก่อน แล้วก็รอฟาร์มเงินนะครับ อ่ะ ผมว่าเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วฮะ ได้เวลาของเจ้า Mace ตัวใหม่ ผมลืมหยิบมา <laughs> ผมลืมหยิบตัวใหม่มา ผมเอาตัวเก่ามาแต่ว่าตัวใหม่ไม่ได้เอามาครับ ผมจะมาทดสอบตัวใหม่แต่ผมไม่ได้หยิบมา ดีจริงๆ อ่ะ โอเค น่าจะเริ่มไม่ไหวนะฮะ มาเลย Mace สามร้อย Mace บินได้ ตรงนี้ damage เริ่มต้น สามพัน นะครับ damage สามพัน ยังไม่เยอะนะ แต่ก็ช่วยได้อยู่ วงกว้างนะฮะ เริ่มต้น ยี่สิบ cooldown ห้า วิ นานนิดนึง โอเค อ่า อัพต่อซานต้า อัพเลยดีไหมหกร้อย เพิ่มมาอีก สามพัน นะฮะ damage หกพัน วง ยี่สิบห้า cooldown สี่ วิ ลดไปวิหนึ่ง ไว้ตีบอส แบบนี้นี่แหละ โอ้ หลุดสองตัวเลย <laughs> อ่า อ่า เลเซอร์มาดีกว่า เลเซอร์ก่อน อืม จัดการไปเลเซอร์ ปล่อยให้หลุดมาได้ยังไงเนี่ย Mace อืม โอเค ขอบคุณมาก thank you ฟาร์มเงินต่อฮะ สองพัน อันนี้พันหนึ่งโอเค wave ที่ สิบสอง น่าจะได้อยู่ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ มีเกราะที่ไหลมา เลเวลสอง เมื่อกี้ไม่มี แต่ท่าหวดเหมือนเดิม อ๋อ อันนี้เปลี่ยนใช่ไหม เป็นลูกตุ้มเหล็กที่ใหญ่ขึ้น บอสเริ่มมาเยอะ ผมว่าตัวเดียวไม่น่าจะพอฮะ มาช่วยกันหน่อย ตัวที่สอง และตัวที่สาม อยู่แถวๆนี้ ช่วยกันตีหน่อย ได้มา สามพัน อ่ะ ซานต้า สามพัน ไป unit boost มา เพิ่ม speed อัปเกรดไป หกร้อย อ๋อ ตังค์ไม่พออีก นี่กันได้ ยังไม่ได้อัพนะตัวนี้ เลเวลหนึ่งก็กันได้ เกราะอีกไม่มา อัพ unit boost ก่อน หกร้อย แล้วก็วงถึงไหม ถึงถึง โอเค cooldown ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดหก ยังฮะ ยังช้าอยู่นะครับ ยังไม่ค่อย โอ พี ตีช้า ตีช้า สามวิ ถึงแม้ว่าจะได้ boost แล้วก็ตาม สี่พันหกร้อย อ่ะซานต้า สามพัน อ่าต้องอัปเกรดแล้วล่ะไม่งั้นไม่ทัน skip wave ก่อน อัปเกรดตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย damage ทั้งสามตัว หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ cooldown สามจุดหนึ่งห้า วิ ระยะ สามสิบ สู้ไม่ทันฮะ อ่าตัวเลเซอร์อัปเกรดไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ carry ยากนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็น เอ โอ อี ตีช้าด้วยโอ้โหเลเซอร์หลับโอ้โห โอ้ยหลุดมาอีกแล้ว เออโอเค เลเซอร์จัดการไปมีการ buff ให้ยากขึ้นนะฮะ Parasite เยอะหลับกันเยอะขึ้น ถ้าไม่มีโดรนก็เล่นยากหน่อย อัปเกรดมาแล้วตัวนี้ถึงเลเวลสี่อีกสองตัวแค่เลเวลสาม เลเซอร์ก็ยังไม่เต็มนะครับ หลับอีกแล้วฮะเลเซอร์ จะไหวไหม ตัวนี้ damage สองหมื่นสี่พัน นะครับเลเวลสี่อัพไปเลยได้ไหม หกพันห้าร้อย อัพไปเลยดีกว่า เต็มแล้วฮะ damage สี่หมื่น นะครับระยะสี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดแปด วิคือเป็นตัวทำ damage นะครับช่วย carry ไม่ได้นะฮะต้องอัพให้เต็มก่อน พออัพเต็มแล้ว damage สูงนะครับแล้วก็ cooldown เร็วด้วย หนึ่งจุดแปด วิ อ่าถ้าอัพตัวนี้ไปให้เต็ม อัพตัว boost ไปให้เต็มลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดหก วิอ่าผมว่าซานต้าไม่ต้องอัพแล้วมั้งพอแล้วแค่นี้แหละ อัพตัวนี้เลย สองพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เลเวลเต็ม มีห้าเลเวล สองพันห้าร้อย โอเค น่าจะได้ละ มากันเร็วมากันเร็วอ่าเลเซอร์ เลเซอร์มาเพิ่มอีกตัวดีกว่ามา ไม่ไหว โอเคอ่ะ อันนี้ หกพันห้าร้อย เลเวลเต็มสามตัว ตัวที่สี่นะฮะเลเวลเต็ม wave ที่ยี่สิบห้า พอเริ่มอัพเต็มนะครับเริ่มเห็นผลแป๊บเดียวเท่านั้น ตีไกลมากด้วย วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้ วงวางไม่ยาก อืม ตัวเล็กวางไม่ยากไม่กินพื้นที่ เนี่ยฮะดูครับแป๊บเดียว หลักแสนเมื่อกี้ สี่แสนสี่นะฮะ สี่แสนสี่แป๊บเดียวครับ หวดกันช่วยกันหวด เลเวลเต็มอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัวนะฮะ ต่อเลยครับตัวที่หก ตัวนี้สิตัวใหม่ก่อน โอเค ตัวที่หกเลเวลเต็ม wave ที่ยี่สิบแปดนะครับ สบายฮะผ่านแน่นอน โหมด Nightmare ไม่มีปัญหาอาจจะมีหลับบ้างแต่ว่าก็ตีได้อยู่ damage แรงมากวงไกลมาก เป็นขั้นพัฒนาของ Mace อือฮึนี่คือเลเซอร์ยังไม่ได้ยิงเลยนะ <laughs> เลเซอร์ยังไม่ได้ slow เลย เดินมาถึงวงข้างนอกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละห้าแสนกว่า โอ้โห ห้าแสนกว่านะเมื่อกี้ บอสสองล้าน โหมด Nightmare ชิวๆเลย แต่ต้องมี boost ด้วยนะเพราะว่าตีเร็วขึ้นเยอะอยู่สองวิเหลือ หนึ่งจุดหก วิก็เร็วขึ้นเยอะนะฮะวงถึงไหมวงถึง ตรงนี้เลย อัพไป อือฮึโดรนไม่ต้องครับ เดินเข้ามาไม่ถึงข้างใน เจ้าพาราไซต์ปั่นป่วนมากช่วงนี้ มากันเยอะ แต่รอบนี้มาไม่ถึงฮะ เงินไม่ต้องแล้วมั้งซันต้าไปเลยก็ได้ไป วางเลยดีกว่าครับ <laughs> เสียงเหมือนสังกะสีตีกันปงปังปงปัง สิบสี่ตัวฮะ ครบ หมดละ ตัว boost ตัวหนึ่งอยู่ในวงหมดเลยนะครับ หนึ่งจุดหก วิ damage สี่หมื่น กับอีกเก้า wave สิบ wave ที่เหลือ สบายฮะ ช่วยกันตีไป เจ็ดแสน สองแสน แสนหนึ่งโอ้โห วงกว้างมาก นี่ถ้าเกิดได้ boost damage ด้วยนะ ต้องเปิดตัวที่ดีที่สุดให้ได้อะ boost damage กับ boost speed นะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน วางแค่ตัวเดียว แล้วก็วงกว้างกว่าด้วย เอามาใช้ โอ้โห คือแบบ โอ พี ไปเลย เก่งแน่นอน อือฮึดูฮะ ตัวทิ้ง bomb นะครับ ยู เอฟ โอ ฮะ ไม่ทันได้หายตัวครับ ราคาอัปเกรดก็ไม่สูง ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหลักหมื่น มีแค่ไม่กี่ขั้นด้วย มีเกราะด้วย เจ็ดแสน เจ็ดแสน ตัวนี้เดินช้า โอเค เสียงเหมือนคนจุดประทัด บนหลังคาบ้านแบบสังกะสีด้วย อ่าฮะ ยิงมาเลย แปดแสนกว่า อ่ะ นี่ล้านหนึ่ง เดินมาเดินมา โอ้โห แบบ หลอดเลือด เปิดทิ้งอ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะเป็นตัวที่มี skill มาเรื่อยๆนะ เพราะว่านาฬิกามาแล้ว เดี๋ยวสว่านก็น่าจะมา <laughs> คิดว่าน่าจะอย่างนั้น ถ้าเกิดซีรีส์ part ใหม่ยังไม่มานะฮะ ผมว่าสว่านมาก่อน นาฬิกามาแล้วต่อไปสว่าน จะมี skill ไหมต้องมาดูกัน ถ้าได้ตัว slow ที่เป็น splash ด้วยก็จะดีมากสักตัวหนึ่ง เชฟก็ได้นะฮะ เอามาปาช่วย slow อืม ชิลมาก หลับเล็กน้อยตัวหนึ่งโดนดูดพลังไป นี่ขนาดมีเกราะนะ อ๋อ Mace อันนี้คือในล่าสุดคือไปหยิบมาจากตู้ใช่ไหม jetpack เอามาเสริม ใช่ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Mace นี่แหละ หยิบมาจากตู้ที่ในฐานนะฮะ เอามาใช้คู่กันเลยไหมสอง wave จัดมาเลยมา คู่กันเลย ดูซิไหวไหม ธรรมดาน่าจะผ่านอยู่แล้ว เพิ่มความยากไปหน่อย ท้าทายนิดนึง skip ไป มาแล้วครับ โอ้ย สบายครับ wave เก่าจะหมดแล้ว wave ใหม่มา อืม อืม ยังไง ยังไง ล้านกว่า ล้านแปด Massive Buzzsaw อืม โดนดูดพลังหลับไปตัวหนึ่ง เกม lag หน่อยๆ เอาละเอาละเอาละข้างหลังยังอีกเพียบ บอสมาแล้วสองล้านห้า มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ มีลุ้นฮะ ยังมีอีกสองแถวนะครับ แถวแรกเหลืออีกสามสี่ตัว บอสอยู่ตรงนี้ สองล้านตัวแรกกำลังจะผ่านไป ค่อนข้างเร็วไม่มีตัว slow แล้วก็บอสสองล้านห้า มาถึงกลาง ครึ่งกลางมีแวะ มีแวะ บอสไปแล้ว เหลือ Buzzsaw ฮะ ล้านแปด แวะเหมือนกันครับ ถ้าไม่แวะอาจจะเหนื่อยฮะ แต่ดีที่แวะเรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ